มีความน่าสนใจมีความเป็นตาออกนะ งวดนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้แน่นะครับที่เป็นตาตามนะครับ หวยซองเฮานะครับ ในงวดนี้ ก็มีอยู่2ประเภทพี่น้อง ก็คือ ซองที่มีการ รับประกันนะครับถ้าบ่ถือ คืนเงิน นะครับ แล้วก็ซองขายขาด เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่ง ซองขายขาดก่อนนะครับ งวดนี้ผมก็ คัดมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เอาสถิติมาให้เบิ่งแบบ ประมาณหนึ่งเนาะเท่าที่ผมเก็บสถิติมาได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับตามกฎระเบียบของ YouTube เพิ่นนะครับ ซองแรกนะครับที่นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคืออินทรีทองนะครับ อินทรีทอง2004นะครับ2004ซองนี้เป็นซองขายขาดเนาะ ออกกันผู้ใดอยากเบิ่งนะครับออกกันคนละร้อยนะครับ จากสถิติที่ผมเก็บมานะครับ หางวดนะครับเข่า1 2 3 4เข่า4งวดนะครับ จริงๆเดือนมีนานี่ก็ เท่าที่จำได้นะสิบ่เข่านะครับ แต่ว่า สถิติบางอันบางงวดนะครับ ข้อมูลในโทรศัพท์ผมมันหายนะครับพอดีโทรศัพท์มันนอกไปเลย ข้อมูลก็เลยหายเบิดนะครับอันนี้ผมกลับไปไล่ เก็บสถิติจากงวดก่อนๆนะครับเท่าที่หามาได้เนาะ ซองต่อมาครับขวัญใจคนจนอันนี้ก็ซองนี้ก็เป็นตามนะครับพี่น้อง สถิตินะครับเท่าที่เห็นคือมีอยู่เก้างวดเนาะเก้างวดนี่เข่า1 2 3 4 5 6เข่า6งวดนะครับ ก็เป็นอีกซองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับซองนี้ วันนี้ขวัญใจคนจน ผู้ใดตามขวัญใจคนจนเราก็อยากให้ตามขวัญใจคนรวยพร้อมนะครับเพราะหลายๆงวดนี่ซองหนึ่งเข่าซองหนึ่งสิบ่เข่านะครับพี่น้อง ขวัญใจคนรวยนะครับมีสถิติอยู่หางวดนะครับเข่า1 2 3เข่า4งวด คันตามก็อยากให้ตามทั้งสองซองนะครับของขวัญใจคนจนแล้วก็ขวัญใจคนรวยพร้อม งวดนี้ก็มีโอกาสนะครับ เจ้าต่อมาครับซองต่อมานางฟ้า นางฟ้านี่ผมก็ว่า ซองนี่นะครับก็เป็นตาตามเพื่อน คัน ต้องบอกจั่งซี้ครับพี่น้องไอ้หวยซองนี่ ผมอยากให้ตามกันยาวๆครับพี่น้องเพราะว่าถ้าพี่น้องมาเลือกตาม งวดนี้ซองนี้งวดหน้าเปลี่ยนซองใหม่งวดต่อไปเปลี่ยนซองอีกนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่มีดวง พอ จั่งใดเราก็เลือกบ่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าไปพึ่งดวงหลาย นะครับถ้าดวงเราบ่มีเรา ถูกบ่ค่อยถูกเลขผมอยากให้ตามซองเก่าๆนะครับเลือกจัก3ซอง4ซอง5ซองนะครับ กะว่าเป็นซองประจำเราเลย ถ้างวดที่แล้ว ซองที่เราตามอยู่บ่เข้านะครับ งวดต่อมานี่ <coughs> ต้องบอกเลยนะครับว่าพยายามอย่าไปทิ้ง นะครับ ก็คืออย่างที่เห็นนะครับ นางฟ้าเนี่ย1กุมภาเข้า16กุมภาบ่เข้า1มีนาเข้ามันสิเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่าหวยซองนะครับบ่มีซองใดให้ถูกซุงวด เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องกระจายความเสี่ยงคือเราต้อง เลือก ให้หลายกว่า1ซองเนาะแล้วก็ตามซองนั้นประจำนะครับอันนี้ซางแดงครับ มีสถิติอยู่7งวดนะครับ16ตุลานี่บ่เข้า1พฤศจิกาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับหลังจากนั้นก็บ่เข้าบ่เข้านะครับมาเข้า30ธันวา17มกรานี่ก็บ่เข้านะครับเข้าแต่เด่น16กุมภาครับเข้า3ตัวโต๊ดนะครับเข้าล่างพร้อม สิเป็นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมอยากให้ตามหลายๆนะครับ จริงๆก็แล้วแต่กำลังเนาะถ้ามีกำลังก็อยากให้ตามหลายซองแล้วก็ ในงวดต่อมาก็เลือกซองเก่าครับ อันนี้ยอดมหาลาภ มีสถิติอยู่7งวดนะครับเข้า1 2 3 4 5เข้า5งวดนะครับ ยอดมหาลาภ ซองนี้ก็เป็นตาตามเนาะช่วงหลังๆนี่ก็เข้าดีนะครับ ดูดีๆ VIP ครับ7งวดนะครับสถิติมี1 2 3 4เข้า4งวดนะครับ นี่แหละคันคือผู้ใดที่ตามดูดีๆในงวดที่แล้วครับงวดนี้ ก็เป็นตาตามนะครับเบิ่งสถิติเพิ่นก็เข้า3โตก็ดูนะครับเข้า3โต2งวดนะครับในภาคหลังๆ เบิ่งกันยาวๆนะครับเพราะว่าเฮาสิมา วัดกัน ซองเดียวงวดเดียวเลยนี่ถ้าบ่มีบุญอีหลีก็บ่ถูกพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปพึ่งบุญหลายนะครับเฮาเน้นปริมาณ คือส่วนตัวผมก็แต่ละงวดผมก็บ่ได้ซื้อหลายนะครับแต่ว่าผมเน้นให้ถูกไว้ก่อน นะครับ เก่งจริง เก่งจริงกับเขา1 2 3 4 5นะครับมีสถิติอยู่6งวดเนาะ เก่งจริงนี่ก็เป็นตาตามนะครับเขาดูพอสมควร บางงวดอาจสิเข้าบนบางงวดเข้าล่างนะครับ ถ้าเราตามซอง จัก4-5ซองนะครับเราก็ตามซองเก่าเรื่อยๆเนี่ย ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์ถูกเกือบทุกงวดนะครับ สิ ผิดจังๆเต็มที่ผมให้บ่เกิน3งวดนะครับที่ผิดเนาะ แล้วก็เวลาเราซื้อนะครับก็ อันนี้บ่อยากแนะนำเนาะแต่แบ่งปันจาก ความรู้สึกผมเวลาผมซื้อผม บ่ได้คิดว่าผมสิถูกอย่างเดียวเนาะผมผิดเพื่อว่าถ้าบ่ถูกเราก็บ่เดือดร้อนนะครับ ต้องเล่นแบบมีสติพร้อมแล้วก็เราวัดกันระยะยาวนะครับ แล้วก็ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งว่าบ่มีหวยซองของซองใดนะครับเท่าที่ผมตามอยู่เนี่ย บ่มีซองใดให้ถูกทุกงวดนะครับถ้าผู้ใดมาอ้างอิงว่าถูกทุกงวดนี่พ่อแม่พี่น้อง เชื่อไว้โลดว่าอันนั้นตั๋วแท้ๆนะครับบ่มีผู้ใดถูกทุกงวด ถ้าเพิ่นถูกทุกงวดคือเพิ่นซื้อหลายอีหลีครับซื้อกระจายเนาะแล้วก็ดวงเพิ่นมาทางนี้ สำหรับคนบ่มีดวง เฮาอย่าวัดกันแค่งวด2งวดครับเบิ่งกันยาวๆแล้วก็ เหมือนเฮาหยอดออมสินไว้ก็ได้พี่น้องเพราะว่า คัน3งวด งวดที่4ถูกนี่ ยังมีกำไรนะครับ ถ้าเฮาซื้อกันเท่ากันทุกงวดเนาะ ต่อมาครับพวงผกา พวงผกาในงวดนี้ก็น่าสนใจครับ สถิติเพิ่นผมมีอยู่9งวดนะครับจริงๆ10งวดนี่แหละ งวด16มีนาบ่เข้านะครับเป็นเข้า1 2 3 4 5เข้า5งวดจาก10งวดนะครับพวงผกา อันนี้ ประมาณหนึ่งนะครับของซองขายขาดซองมื้อนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากเบิ่งนะครับก็ออกกันผู้ละ100เนาะ บัดนี้เรามาเบิ่งซองที่มีการรับประกันครับ ซองแรกครับ เทพสามตาบนเทพสามตาบน ซองนี้ออกกันคนละพันนะครับถ้าบ่ถูกคืนเงินนะครับถ้าบ่ถูกเลข2โตนะครับ ผมมีสถิติอยู่ ในกระดาษเนี่ยมันเป็น7งวดนะครับจริงๆมี8งวดคืองวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมากับว่าเขานะครับ ถึก3งวดนะครับผิด5งวด อันนี้ของเทพสามตา ซึ่ง เท่าที่ผมตามซองหมู่นี้มานะครับปกติเพิ่นสิบ่ผิดหลายปานนี้พี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอยู่ว่าเพิ่นผิดต่อกันมา5งวดนะครับ แต่ว่าหลายๆคนยังตามอยู่ ผู้ใดสนใจก็ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับซองนี้ออกกันคนละพันครับถ้าบ่ถูกคืนเงินนะครับหรือบางคนอยากเอาไปลุ้นต่องวดหน้าก็แจ้งความประสงค์ได้ นะครับ ซึ่งมีโอกาสเข้าแล้วนะครับงวดนี้แหละผมว่าต้องมาเทพสามตานะครับ มันหลุดมาหลายงวดนะครับหางวดแล้วเท่าที่เก็บมานะครับ บัดนี้มาเบิ่งซองต่อมาครับ อันนี้ใต้บาดาล ใต้บาดาลนี่ ออกกันผู้ละ 2,000 ครับ ใต้บาดาลเพิ่นให้เด่นเป็นเลขล่าง แต่ว่าหลายๆงวดนะครับก็เข้าบน ถ้าเข้าบนหรือเข้าตัวแถมนะครับก็คืนเงิน เนาะ คือ งวดวันที่1พฤศจิกาครับงวดนี้ออกบนนะครับ16พฤศจิกางวดนี้ออกล่างออกทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้1ธันวาอันนี้ออกล่างอยู่นะครับเพิ่นสิรับประกันเลข3ชุดนี้แหละทั้งไปทั้งกลับนะครับกลับพร้อม16ธันวาเข้า79นะครับเข้าตัวแถม เข้าตัวแถมก็คืนเงิน17มกราครับเข้าตัวแถม1กุมภาเข้า72 27เข้าบน อันนี้ก็คืนเงินนะครับถึงสิเข้าใน3ชุดนี้แหละแต่ว่ามันไปเข้าบนก็คืนเงิน สำหรับไตบาดาลนะครับเพราะว่าเพิ่นรับประกันเลขล่าง16กุมภาครับเข้า49ล่างแต่ว่าเข้าตัวแถมคืนเงินคือกันนะครับ1มีนางวดนี้บ่เข้าจักอย่างนะครับเลขเด่นก็บ่เข้า16มีนางวดที่ผ่านมาครับเข้า64 46นะครับไปเข้าบน ก็คืนเงินนะครับใต้บาดาลเท่าที่เก็บสถิติมาก็คือ ถ้าผู้ใดเอาซองนี้นะครับให้ซื้อบนพร้อม กันไว้ อาจสิบ่ต้องซื้อหลายนะครับเพราะว่าค่าซองเฮาสิได้คืนอยู่แล้ว เฮาอาจสิซื้อเป็นโตกันนะครับถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็หยอดไว้ คันหวังข้างบนก็หยอดไว้ใบหนึ่งคันหวังข้างล่างก็หยอดไว้หลายแน่นะครับเป็นเลขชุดหลายแน่ อันนี้สำหรับใต้บาดาล จากสถิตินะครับ เก้างวด บ่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมีงวดนี้งวดเดียวนะครับที่บ่เข้านอกนั้นก็เข้ามาตลอดครับบ่บนกับล่าง อันนี้เป็นอีกซองหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับน่าติดตาม แล้วก็งวดนี้นะครับงวด16พฤษภาเนี่ยผมว่าเปอร์เซ็นต์มาล่างก็สูงนะครับ ใต้บาดาลงวดนี้ คิดว่าคือสิบ่โดดขึ้นบนนะครับงวดนี้ บัดนี้อีกซองสุดท้ายครับปิดท้ายซองรับประกัน อันนี้เหนือลิขิตครับถ้าบ่ถืกคืนเงินคือกันนะครับรับประกันเลข2ตัวนี่แหละ2ชุดนะครับ ผมเก็บสถิติของเจ้านี่มานะครับ6งวด เข้าทั้ง6งวดนะครับอันนี้เข้าทั้ง6งวดนี่ก็เป็นเสียวๆอยู่เด้ แต่ว่าก็บ่แน่นะครับอาจสิมีงวดที่7ก็ได้ เพราะว่ามันเข้ามาหลายนะครับก็มีอาการว่าทรงสิเสียวอยู่แต่ว่า ก็บ่แน่นะครับ เหนือลิขิตออกกันผู้ละ 2,000 นะครับรับประกันเลข3ชุด เหมือนกับใต้บาดาลนะครับอันนี้เป็นเลขบน ถ้าบ่ออกบน คืนเงินนะครับ หรือถ้าเข้าตัวแถมนี่ก็คืนเงิน รับประกันเลข2ตัวนะครับทั้งไปทั้งกลับกลับพร้อม 4004 44 49 94ประมาณนี้นะครับ มีสถิติอยู่6งวดนะครับเข้าทั้ง6งวดอย่างที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับบางงวดก็เข้าเลข3ตัวนะครับคืองวดที่ผ่านมาก็เข้า446เลข3ตัวนะครับ1มีนาเข้า2ตัว16กุมภาพันธ์เข้าเลข3ตัวนะครับ30ธันวาเข้า2ตัว41แล้วก็16พฤศจิกาเข้าเลข2ตัวนะครับ1พฤศจิกาเข้า3ตัว ซองนี้ก็มีความน่าสนใจผมว่า มี เฮาเอาไปเบิ่งไว้นะอุ่นใจนะครับ แล้วก็ออกกันผู้ละ 2,000 ถ้าซื้อเหมือนซื้อให้ค่าซองก็ซื้อ24 25 บาทนะครับที่เหลือก็เป็นของเฮาเนาะเอามองในมุม อันนี้ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้เด้อที่ LEKMKC นะครับ ก็ ยังเหลืออยู่ผู้ใดสนใจซองใดแอดไลน์เข้ามาได้จริงๆมีหลายกว่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนมื้อเลขออกนะครับผมสิเอาซองที่ ผมซื้อส่วนตัวเอามาเปิดเผยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิมีซองใดแน่นะครับ เป็นซองที่บ่มีผู้ใดได้เพราะผมซื้อของผมผู้เดียวเอามาเบิ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะผู้ใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้เด้อก่อนมื้อเลขออกนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ